ทีมแรกครับ tundra ครับผม ที่มีดาฮักมาแทน 33 นะ ก็ยังต้องแบนวิเศษอยู่ดี
ทำไมเห็นชุดนี้แล้วมันทรงทีมสปิริตจัง
ใช่ใช่ใช่ผมจะบอกเลย
แบบไวบ์เดียวกันแบบเอ๊ะ
สงสัย สปอนเซอร์แน่ๆเลย สปอนเซอร์แต่ไว้เดียวกัน
คุ้นๆจัง <laughs> หน้านิ่งเลย
มาพบกับทีม Secret
นี่ครับ resolution ครับ ทุกทีมันทำท่าฝักมือเกือบหมดเลยเนี่ย
ให้เรโซเดินนำหน้าด้วย เรียบร้อยครับเข้าสู่เกมแรกนะครับทางด้านของทีม Secret ครับผม อยู่ฝั่ง Radiant ส่วน Tundra อยู่ The Dire ครับ Best of Two เก็บแต้ม
คือ cover เวล3ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าขอแค่ Dark Seer เวล5ก่อนใครพอ แล้วพุ่งมาครับ
และมีอีกเสียงกลิ้งมาแต่ว่าโดนคอกดีดออกไปครับผมโดนคอกดีดเตะ slow แต่ซายักมีเซิร์ฟพอดีแล้วนิชา TP มา X Mark จับได้เป็นซักซ่าที่เพิ่งจะ
โอ้โห
TP มาหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับ
โดน delete ออกไปจาก map เลยนะ
เรากด R ครับ300 damage หักก่อเวก็ 225
เดินมาอุ้ยเจอซายักจับเข้ากงแล้วว่าดอนเบรกเกอร์
โอ้โห
วาร์ปลงมาเติมด้วยโยนเซเลเตอร์คุม2ลากเข้าไปได้สกิตเตอร์มาเต็มข้อแล้วสนีคิงเกือบตายครับ
อย่างที่บอก
แล้วกลายเป็นมาอยู่ในเลนที่มันแปลกหูแปลกตาแต่ว่าเขามีวอลด้วย
ลูน่า8 นาที 3,000 นี่ไม่ดีนะ
ใส่เซิร์กวิ่งเข้ามาจับกุ้ม แล้วตรงกลางเองก็เอานิชาแต่นิชาหนามากๆ
อุ้ย
X Mark ถ่วงนายเอาไว้ด้านบนก็มีไฟเหมือนกันทอเรนตัดไปแล้วด้านบนเขาตัดภาพมาแล้วดูด้วยวางวอลใส่สกิตเตอร์แล้วลูน่าร่างปลอมมาช่วยแบกครับผมจัดการลูน่าตัวจริงไปได้ตรงกลางเป็น2รุม1นะก็ได้นิชาเหมือนกัน
ว้าปาเดฟยังไงเอาดิ
แต่ เซเนเตลโยนไปเจอซักซ่ากลิ้งมา stun break ไว้ก่อนแล้ว Geomagnetic Gift ดึงใบครับผมคริสตัลลิส รำค้อนทิ้งก่อนแต่เจออาร์คไลนิ่งผ่าปิดไฟไป
โอ้โห ระยักมาเก็บงานครับ
สายักเข้ามาจับกลุ่มดาฮักและซันเรจี เข้าไปจีเข้าไปทางด้านของ จีรอบนี้ครับผม จากทางด้านของปั๊ปปี้และสายักเก็บคิวได้นะแต่แลกกับชีวิตตัวเองครับ
โอ้คอกสวย
ซุสที่ยังไม่ขยับออกจากเลนกลางเลยโฟกัสฟาร์มไปเดียว
เจ๊เอ๋
วิ่งเข้ามาธรรมทอยแล้วจับเข้ากรงไม้หน่วงด้วยแบตเตอรี่ซ้อมโปะแปะแล้วก็จับเข้ากรง
โอ้โหมีกระโดดด้วยครับ
ulti เด้งครับแต่ไม่เป็นไรครับยังไงก็ตายอยู่ดีแบบช้าๆ
โอ้โหเข้าไปเรื่อยๆ
แล้ว hook shot ย้ำเข้าไปอีกเพื่อ stun สนีคิงยังยื้อแล้ววักคุ้มดูดกลับมาเกาะแตกแล้วแต่อีกยื้อ
ยื้อไม่ไหวครับผม
ประมาณครึ่งนาทีได้ช็อตนี้
วาร์ปลงมาอย่างนี้เลยครับไม่เห็นด้วยนะครับไม่มี vision แล้วกิ้งเข้าไป
สายัก TP มากิ้งแล้ว ยังไม่มาครับวางไม่ได้ไทส์ไว้ก่อนมีงอกมาแล้วเนเจอร์โปรเฟตแล้วก็ทันเดอร์กอราดแบบโกโบโซเลโซนั้น TP หนีไปทันได้มาแค่ตัวเดียวเป็นสายักนะ
โอกาสฆ่าน้อยมากแล้วนี่ครับเอ็กเรือเลย
X เรือและโซล่ากาเดียนลงมาเหยียบสตันลำคอนปุ่มเรียบร้อยครับได้ซักซ่าไป
ไม่มีทางรอดเลยครับเจอเอ็กอย่างนี้
ส่วนด้านบนสนีคิง ulti แตกไปแล้วนะ โฉบสโลแบตเตอรี่ซอล2 support พยายามเล่นด้วยตัวเองครับจัดการสนีคิงได้ไหมสนีคิงใส่เกราะมาทันและเกราะ save ครับผม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กสุดท้ายอุ้ย
อุ้ยไฟไหม้ โอ้โหเลือดเหลือ 30อุ้ย
20 โอ้ยแฟร์โอ้โห
เกาะทัน เอ๋
แฟร์มาเปิด map เจอซักซ่าแล้ว hook shot มาจับซักซ่าได้ โอเค X Mark จับแล้วครับแบบนี้หมดทางหนี
โอ้โห ตายเลยครับ
ไม่มีทางรอด แต่เป็นภาพที่แปลกมากๆและสแกนเจอครับผมสกิตเตอร์
โอ้โหเรียบร้อยไม่มีทางหนีได้เลย
วาง wall รอแล้วยังไงก็ดึงกลับมาใส่ wall โซล่าการเดียนเหยียบใส่อีก
เอาแล้วคนว้ามาซ้อนยัง ไง
High value kill มากๆตรงนี้แล้วนาย TP ลงมาอุ้ยโดนวัดคุบดูดกลับมาต้องรีบโดดออกก่อน
เอ้า
ซักซากิ้งมาแล้วไม่ได้ไทส์หมู่ครับตรงนี้ไป2 X Mark จับซักซ่าไว้ซูเปอร์โนวาโซนซักซ่าดูน่าจะไม่รอดแล้ว hook shot ทะลวง2ไปโดนแนวหลังด้วยไปโดนนายอีกนายโดนผลักออกมาเฮเว่นจัมอีกหนึ่งทีโดดหนีออกมาได้
อุ้ย อุ้ยเปิดครับ
hook shot เข้าไปและอุ้ยซุดว่ะตัวใหญ่ว่ะแต่ว่า
โอ้
power ของมันดีออกมาแล้วครับผมโซล่าการเดียนก็เลยลงมาจับซุสไม่ได้ซุสรีบหนีครับผมนายจะโดนเซเลสเตลเบิร์นอุ้ยสนีคิง
ทีนึง
save นายไว้ได้และกลายเป็นคริสตัลลิสเปิด BKB ไปแต่โฟกัส ตัวสำคัญของ tundra ไม่ต้องรีบถอยครับตอนนี้
โอ้ต้องมี X Mark นะ
คริสตัลลิสโยนค้อนหนี เจอไม่ได้ไทส์วางกิ้งย้ำต่อครับผมที่ซายักเอ็กซ์มาร์กดึงทางด้านซักซ่ากลับมาไว้และวาง wall ขวางเอาไว้ก่อนวักคุ้มใส่วอลสกิตเตอร์โดนเต็มที่และได้ออร่าบวก damage มาเติมผมจากลูน่าอีลูชันนะเติม damage จัดการท่านซักซ่าไปได้ส่วนดาฮักพอป BKB มาซึ่งไม่มี damage อะไรจะไปสู้กับ Secret เลย
โอ้ต้องออกไปก่อนแต่ว่าสุดไม่ตายนี่ถือว่าคุ้มมากนะ ป๊อปปี้น่าจะถามอยู่เฮ้ย
สนีคิง อ้าว hook shot มาจับได้เป็นซับครับตรงนี้สนีคิงพยายามแหกกรงแล้ว
มาทำไมเนี่ยเฮ้ย
wall ใส่สนีคิงเลยขอเอาอาบาดอน passive มายืมหน่อย วักคุมดูดกลับมาเอาเคาะใบหน่อยไหม1ฮิตแล้ว
เมื่อไหร่ตายเนี่ย
2ฮิตแล้วตรงนี้อุ้ยได้ตัวใหญ่หนักกว่าเดิมอีกนาย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
X Mark และดอน warp ลงมาอัดใส่หน้าเต็มข้ออาบาดอนไม่อยู่ซ้อน ซุสครับผม 47 วินาทีเลย ออคิด
ฮุกเข้าไปครับ
MP แล้ว hook shot มาได้ priority ใหญ่อีกแล้ว save นายออกมาได้ โอ้ยโรเด็กมาดึงกลับไปสนีคิงจะมา save แต่ save ไม่ทันการเป็นสนีคิงนั้นเข้าไปเสียตีด้วยระหว่างวอลใส่ลูน่าตรงนี้เอคลิปแต่ว่า
โอ้โห
unit นั้นแชร์กันแบบพร้อมเพียงไม่ได้เกตขั้นสุดครับผมไม่มี damage จับต้องได้
เรียกว่าเรื่องไม่ลดเลยดีกว่า
ที่จะจัดการตัวสำคัญและลำคอนอัดเข้าไปดาฮักตายอีกหนึ่งคนนะผมนิชา dominating ครับแพ้สี่บาดอนโบลูน่าครับพยายามแบบกลับบ้านมานี่
Secret มี Glyph นะบอกว่าไม่สน ออกมาดิ
เคลียร์เสร็จปุ๊บ
บอกว่าเอาแน่จริงก็ตีต่อสิ
ทยอย TP กลับแล้วเขา warp มาดักจากข้างหน้าด้วยครับผมมาแบบประกบแซนด์วิชไส้
โอ
tundra หรือเปล่ากิ้งมาปุ้ยติดแล้วติดแล้วอ้าวเปิดแบบเจอแล้วครับเจอเป็นคุงค่าและคุงค่าถือจิสอยู่คุงค่าเพราะ
้
BKB มาตรงนี้ลำคอนแต่คริสตัลลิสจัดการซักซ่าไปได้ก่อนสนีคิงเอง ulti เด้งแล้วเหมือนกันและซูเปอร์โนวาโซนเอาไว้ดาฮักต้องรีบ TP BKB หนีออกไปดาฮักหนีได้ครับผมส่วนตรงนี้ hook shot จากซายักมาจับซุสนายโซล่าการเดียนลงมาเติมแต่ว่านายโดดหนีไปแล้วแล้วมี
อุ้ย buyback มาครับเออร์สปิริต
buyback มาเติมจากซักซ่าผม
ทางฝั่ง tundra และ buyback มาเลยด้วย
มีวอร์ดเลโซไปล่อแต่โดนแวสเซลครับเบอร์เลือดหนักอยู่เลโซถอยได้ไหมเลโซโดนใบและ
อุ้ย resolution โดน
burst ด้วยธนกรราตายไปไม่มีโอกาสได้วอร์สวนแต่รำคอสชุดเดียวซักซ่ากลับบ้านทันทีได้ back ครับผม
buyback
X Mark ดึงนายได้ X Torrent Combo เอคิบสวนแต่ว่า
แล้วน้ำโอ้โห
Power Cock ดีดนายไปนายต้องโดดขึ้นด้านบนไปตรงนี้สกิตเตอร์พยายามอัด damage ทุกอย่างที่มีแต่ว่าประคองด้วยซันเรย์ครับผมจากปั๊ปปี้ไม่ได้เกตขั้นสุดนอกจากเลโซที่ตายไปแล้วไม่มีใครตายอีกเลยและ hook shot ตัด TP สกิตเตอร์อีก จมทันทีครับทางด้านของ tundra คือลูน่าที่เงินประมาณนี้ แล้วต้องยืนวัดกับฝั่งตรงข้ามที่มีลดทอน damage โคตรเยอะเอานายแก้วอร์ดว่าโอ้วักคุ้ม
อ้าว
และไม่เข้าวอล fail นิดนึงครับผมตรงนี้
เสียดาย
กลายเป็นนายเดินไปไม่ได้เดี๋ยวโดดลงไปเติมไฟได้อยู่ซักซ่าพยายามกิ้งย้ำให้แต่โดนต่อยทีเดียวกับลำค้อนตัวแตกไปเลย
โอ้เอ็กมาอีกแล้ว
แถมนิชามาดักรอสนีคิงด้วยตรงนี้ X Mark จับทอเรนคอมโบ ulti เด้งแล้วแค่ body block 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 ไปเรื่อยๆ X Mark วนใน3 2 1 กดแซ่ครับผมเปิด
เข้าฟอก
move speed ตัวเองและ
โอ้โหเข้าฟอกได้ครับ แต่ว่ารอดไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ
เอาไปดิ speed อาบาดอนนะแต่ว่าเลโซมาวักคุมและเจอส้นีคิงเรียบร้อยต่อยไปเรียบร้อยครับอันซอเวลนิชาและเอ้านายอยู่เลยล่างพอดีและเดินมาอุ้ยแต่
โอ อู้ อู้
X Mark จับและก็เตรียมตัวเชือดได้เลย hook shot พร้อมกับโซล่าการเดียนลงมาเหยียบครับ
เรียบร้อยครับ
อุ้ยมาอีกแล้วดาฮักอีกแล้วครับผมแล้วมาส้กิตเตอร์ได้ตรงนี้
โอ ย
อ๋อไม่มีโซล่าการเดียนเลยกล้าเล่นนะผมคริสตัลลิสมาถึงบิงลำคอนแล้วโอ้ยเจอสกิตเตอร์สกิตเตอร์รีพอ
โอ้โห
BKB มาก่อนหนีสู้ไม่ได้ครับผม เจอ hook shot ย้ำเข้าไปแล้ววางวออีกแบบจัดหนักจัดเต็มตายแน่นอนนี่คืออะไรพลังของ
เรียบร้อย
carry ยุคใหม่ปะทะ carry ยุคเก่า เรือจูบไป right click สะบัดน้ำเก็บ kill ครับผม
โอ้ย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 อยู่คนเดียว
มีออคิดมายัด Nullify ดาฮักพยายามจะแบกแล้ว นิชา BKB TP ออกครับผม
สบายครับ แล้วคือแบบมีฮุกได้คนเดียวอ่ะ
อ้าว hook shot ตอนนี้คิงบอกอีกแล้วเหรอ
อ้าว
ผมอีกแล้วใช่ ไหม
It's me again
เออ
โอ้โหเอ็กมาร์กไหมครับ
ulti เด้งครับผมโดนต่อย stun ไปพร้อมกับร่าง illusion ตัวเองแล้ววักคุ้ม
อุ้ยแวคุ้มสวย อันตีดอนเบเกอร์ลงมาไม่ได้อะไรครับ
โซล่าแกได้รอบนี้ได้แค่มาเติมแต่บิงลำค้อนด่าฮักตัวเต็มข้อแล้ว BKB หมดแล้วรอบนี้โอ้ มาเติมพอดีครับ
โอ้ยสวนครับ
กิ้ง stun และ ดอนเบเกอร์ยังมี BKB อยู่นะ
โอ้ต้องตีสู้กับ ลูกเทียนใหญ่ครับแล้วโดนอันตีกันหมดจะโดนสวนหรือเปล่าช็อตนี้โอ้โหมาแล้วครับซักซ่า
ดักซากิ้งมาแต่วืด
แต่ว่าไข่ลึกเลยครับ
แต่มีบีม stun X Mark ดึงมาแล้วเรียบร้อยครับได้ซักซ่าไปนะตรงนี้
โอ้
Secret พยายามเล่นในโซน Secret แล้ว X Mark เรืออีกครั้งหนึ่งวางวอลสกิตเตอร์พยายามจะเท damage เข้ามาใส่ปั๊ปปี้ปั๊ปปี้โฉบหนีไปก่อนนะผมส่วนทางด้านของคริสตัลลิสไล่ทุบทุกคนที่ขวางหน้าสกิตเตอร์อัด
โห BKB ครับ โอ้
damage ทั้งหมดแต่ว่าไม่ชนะ fight คืออัดเท่าไหร่ดู Secret ดิ
ไม่มี damage นะ
Secret วิ่งใส่เลยมีแค่ดาฮักคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถซื้อเวลาให้ได้
ออกไปฟาร์มได้
แล้ว hook shot โอ้สุดอีกแล้วมีฟอสหนีมาโซล่าแล้วก็วิ่งมาลำคอนทันที
โอ้ยแล้วคุกโดน เรียบร้อยพอตามก็ไม่ช่วยครับใส่โล่ไว้แล้วเอา
ดาฮักดันบ้านอีกแล้ว
หนู
Secret บอกไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยเจอกัน
คุณยินแล้วนะคุณยินแล้วนะ
ไม่เคยเล่น DPC East Europe
โอ้ยมัน
BKB TP แล้ว hook shot ไม่โดนติด summon ครับผม
เอ้า โอ้ มา summon มา control บังนะ เราต้องหนีแล้วครับอ้าว
กลายเป็นเหลือ2คนตรงนี้เหลือคริสตัลลิสกับนิชา
ทุบทุบ
ดาฮักโคตรทำ space ครับผม แต่นี่คือดอนเวล 25แล้วนะ
เอาแล้วโดนตีวาร์ปลงมาหายไปเลยครับโอ้โห
และลำคอสว้า อีกคลิปไปแล้วแต่อะไรแวร์ชด damage ซะไม่มี damage ครับผม
ไม่มี damage
เฉียดเฉียดนิดนึง
เอกมาร์คไปตีครับเพื่อ test damage
และดึงใบ ส่งสนีคิงไปซื้อเวลา
ไอ้นี่อีกแล้วไอ้สนีคิงอีกแล้ว สนีคิงบอกฉันนี่แหละตัวแท้ง
สกิตเตอร์ครับได้ซิเวชมาแต่ว่า
โอ้ยน้ำพัดน้ำพัด
damage จะพอไหมมี Tidal Wave เสริมมาด้วยนะ
แล้วมาอีกแล้วครับหนู
แล้วดาฮักแรดบ้านอีกแล้ว
แรดบ้าน
นิชา X Mark ลงไปเคลียร์แต่ก็ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแต่เขาลงไปเคลียร์เลนล่างครับผมไม่ใช่เลนบน
โอ้ยหนู
เกรเตอร์เทียนหยุด
มันเดี๋ยวนี้
จัดการเรนจ์บาแรกไปแล้วแล้วตามต่อด้วยเมเลบาแรกและนี่คือความรู้สึกของ DPC East Europe ครับผม
โอ้โห
ที่ Secret ไม่ได้เผชิญ แปรเปิด map ไป
จับยากกว่าเดิมอีก ขออนุญาตตีบ้านฟรีนะครับไม่ใช่เอ็กมาร์กไปแล้วไม่มีใครหยุดเขาได้ ปรับโอ้เจอเมฆนี่ก็ต้องถอยนิดนึงนะเจ็บอยู่นะครับทำเป็นเล่น
มีซันเรย์ฮิวเปอร์เซ็นต์และเฮ้ยเจอ summon ครับแต่ตัวพ่ออยู่ไหน
โอ้โหดูคีดสิ
พ่อมันหนีกันไปแล้วแล้ว
โอ้ย
hook shot เข้ามาจับสกิตเตอร์มีฟอสหนีมาแต่ว่าอะไรเขาตามมาจับเข้ากงครับผมจับเข้ากงคริสลิสโซนสเปราขังออกไม่ได้
โอ้โหเคาะแบบนี้
โอเค ทางด้านของนิชามาลึกตรงนี้เพราะ
เอานิชา
BKB ถอยแล้วก็
มีสนดิก
buff เรือเสริมถึกครับผมเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนตอนนี้ซันเรย์แผดเผาเติมเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเรียกได้ว่าเข้ากับ
อ้าวนะฮะตายไปแล้ว
draft นี้มากๆแล้วก็รำค้อนอย่างต่อเนื่องบิยอนก็ไล่นิชาบวกคริสตัลลิสผมสนีคิง buyback มา แล้วทางด้านของซักซ่ากลิ้งมาเตะเลโซเข้าไปเลโซจะตายไหมตรงนี้เลโซไม่ตายครับผมมีกริมเมอร์พาออกไปอีกแล้ว
โอ้โห
buff เรือยังไม่หมดนะมันมาดีตอน late game นะเพราะว่าเลือดมันเยอะละ
ใช่
ฮิวเปอร์เซ็นต์
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
จากเฟนิกซ์แล้วลำค้อนชุดเดียวสนีคิงแทบตาย hook shot มาจับแล้วลำค้อนรอบที่ 2ครับผม
โอ้ โห
ไม่รอดครับสกิตเตอร์
โอ้
มันหมดเวลาของคุณแล้ว และเป็น mega creep รอจบเกมเท่านั้น 60 วินาทีที่ไม่มีสกิตเตอร์ผม tundra ยังไม่ยอมแพ้เจอรำคอ้และฟอสหลบปวดเครื่องสุดท้ายมาได้
โอ
แต่ก็เจอเขาตามมาจี้ต่ออยู่ดี
หุกเข้าไปครับ
hook shot มาจับได้ซักซ่าผลักซักซ่ามาโดนต่อยต่อยกระจุยไปเรียบร้อย GG call เกมแรก
ผลักออก แล้วก็ GG ครับผม
44-7 ครับผม
tundra บอกไม่ไหวแล้วครับ เกมแรกเปิดตัวอย่างสวยงามนะครับ เรียกว่า clean มากเลยนะ การเล่นเขาทั้งในเลนแล้วจังหวะไล่ team fight ครับ
เอาละครับ ตอนนี้ได้ earn respect ไปละ resolution
เกมแรกก็เท่เลย
ถูกใจปั๊ปปี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อเกม 2 ครับผม เป็น Secret อยู่ Radiant Tundra อยู่ The Die ครับ สุดเวล6แล้วครับตอนนี้ 5 นาที สกอร์ 3-0 และข้างบนจับจักปุ๊บ อันแน่พา
โอ้โหอ ย่างที่บอกไว้ครับ มาอย่างไวครับ แล้วจักรนอตตายแบบนี้อย่างเซ็ง
นายเวล6แล้วตอนนี้ชาเลือดเต็มครับนิชาแบบพร้อมชูโอ้เดินมาเจอสายยักษ์แล้วเอาเซอร์ไพรส์
แล้วดูครับ วิ่งยัดอุ้ยโอ้โห
Shackle
เรียบร้อย
งงละสิ มันมาได้ยังไงซักซ่ากับสนีคิงก็เข้ากลางเหมือนกันผม
ไม่มี damage ไม่มี damage
ได้อีกระดานบนอ่ะปัดโอ้ถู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 อ่ะยืนคอได้นะได้นะ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา ปั่นหมดเมื่อไหร่รู้เรื่องนะ
เซเลสเตียวเข้าไปโอ้โห
โอ้โห solo kill ครับ 6-0 แล้วตอนนี้ขยี้ยับยับ Secret คนนั้นไม่ถูกใจสิ่งนี้โอ้โหแล้วขยี้เลยครับ
Arcane Rune นะผม
โอ้ย
spam Q เรื่อยๆ ดอนเบรกเกอร์ warp ลงมาเติมได้สนีคิงไปอีก
โอ้โห
ดาฮักถึงกับ TP มาช่วยอะ
แต่ว่าเลเวล4นะครับ
เลเวล4 เซเลสเตียวลำค้อนโดนเต็มข้อที่ดาฮักครับผม
<laughs> มาเสิร์ฟหรือเปล่า
และขออีกหนึ่ง skill
โอ้ไม่ตายครับอุ้ย
เฮ้ย แอนแน่มานาหมด
ขออนุญาต warp กลับบ้านไปกด ulti นะครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอก 3 2 1
แอะ
อันแน่ให้ความหวังให้ความหวัง
<laughs> กด ulti
ให้ความหวังเพราะเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นจากเทิร์สอยู่ครับผม
ขออนุญาตกด ulti ช้านะครับ
อุ้ยขอจะกดสองสองแบบคุ้มๆด้วยแต่ว่าอะไรไม่ตายหลอดดำหลอดดำตรงนี้ซักซ่าไม่ตายเหมือนกัน
เอ้า เอ้า ไม่รีบกดแต่แรก โอ้โห
เอ้าโอ้โห
คุณยั่วมือเหรอ
กลายเป็นปั๊ปปี้โดนไฟสปิดและก็แรมแนนจับไหมไม่โดน แต่ว่าเดินจุกเข้ามุมแล้วมีสายักแช็คเข้าจับซิเลเตลมา
เอา
เอาติดแรมแนนนะผมมีจังหวะลำค้อนลำค้อนใส่ไปแต่นายไม่โดน เป็นสนีคิงโดนแทนนิชาโดดเข้ามาเติม
โอ้โห damage
damage แล้วจัดการนายไปได้ผมเป็น double kill ของนิชา โอ้โห แล้วมาเจออีกเฮกจับปุ๊บ Shackle ระเบิดให้มากที่สุดที่มากได้
โดนเทคอีกแล้วโอ้โห
โซล่ากันได้ลงมาเหยียบหัวปุ๊บนายไม่รอด
เจสตาร์กัน
ไทนี่ถึงขนาดมาตีบ้านแล้วตอนนี้ มากระดาฮักโอ้ยนิชาโดนมาพาเปิดปุ๊บ
อ้าว โอ้โอ้โอ้
แต่มีจิสครับผม กล้าแรกอัสซัมชันไปได้นิชาเอจิสมามาถึงเลโซปุ๊บลำคอแล้ว Shackle จับจากสายักษ์ได้ทางด้าน ใส่นี่
จับจนตายเลยครับ
สักซ่าไป
คีฟนะไม่ให้ตีงูครับ
และลำคอนปุ๊บนกลงจอดทันแล้วมีนาย
โอ้ย
TP ลงมาซ้อนนะผมตรงนี้กลายเป็นเลโซแย่แล้วเลโซต้องการ warp หนีแต่ว่าโดนนกลงจอดอีก
โอ้ย
ไม่มีใครมาช่วยเลโซครับรอบนี้ต้องเซเลสเตียลแล้วออกด้วยตัวเอง Hand of God มาช่วยแล้วจากกัปตันพับพี่สุดท้ายแล้ววิ่งจุกลงไปได้ด้วย Phase Boots
ป๊อปปี้รับ smoke หรือเปล่า
โอ้เชนมีทั้งกันเวท ใส่เกราะ stun แอมฮิล
โอ้ย
พร้อมรับเต็มที่ ปั๊ปปี้แทงให้ครับผมไฟนี้และ ไม่ตายเมกสวน
เม็กสวนมาครับ โอ้โห
รับทุกอย่างไปแบบโคตร tanky เชนครับผม Rapture เดียวแล้วก็โฉบออกพอดีตรงนี้
โอ้โหตายไปเลยครับรับเจอเดียว โอ้โห
เลือดต่ำคลั่งครับผมกริซลิสไล่ตบซักซ่าอีกมีเสาฮิวมาประคองสกิตเตอร์แล้วไม่มากพอนะ แล้วดอน warp ไปไหน warp ไปด้านล่าง ลำคอนทุบได้นายอีกหนึ่งคนนะผมสายแยกลงมาจับให้ก่อนแล้วนะ
อ้าว โอ้โอ้โอ้มาแล้วครับ
มาถึงปุ๊บ ได้ชาแมนครับผมตัวสำคัญแล้วออมนีรี damage ชาแมนไปเลยตรงนี้
โอ้โห ไข่แตก
ทุกคน
ทุกคนวิ่งครับผม
ช่วยกันโฟกัสไข่ครับผมจัดการไข่ไปแล้วแล้วไปโฟกัสเสาฮิวแบบไม่สนใจแจ็คเกิลนอตครับผม เฮ้ยฉัน carry นะเว้ย
ไม่มี damage แล้วบิงเฮกโอ้ ทุก ulti ครับผมหนึ่ง ulti หนึ่งศพอุ้ย
ลำค้อนชุดเดียวเหมือนเดิมครับผม
โอเค แล้วเพื่อนมาช่วย
ซักซาอยากจะช่วยก็ต้องรับตีนไปด้วยครับผมตรงนี้
โอ้ดูดิเรื่องไม่ลดเลยครับนี่นกจริงนะเนี่ย
แลบเจอเจาะแล้วตรงนี้
เอาแล้วจะฆ่าเลโซจริงเหรอ
ปาดมาอีเตอร์แลมนั้นจับปุ๊บเอ้าฮิวที่ 1 ฮิวที่1แล้วลำค้อนแล้วลูมิโนซิตี้ครับผมยิ่งสู้นานยิ่งเก่งชาแมนจับให้แล้วก็เคาะเคาะเคาะเรียบร้อยครับผม
เลือดไม่ลดครับเลือดไม่ลด โอ้โห เงิน 13,000 ว่า 6,700 โอ้โห
สุดผ่าเปอร์มิชั่นไปปุ๊บโอ้โหมาทันทีครับผมซายักจับไทนี่แล้วก็
โอ้โห
แชคเคิลจับถึง2ตัวเลยเฮก1 แชคเคิล 1ครับผม
ข้ามช็อตครับ โอ้โห
เดี๋ยวรอดู match ถัดไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอมดิสแลชเต็มข้อแต่ว่าสตันสวนมา
ออมนิสแลชไปครับ เอาฟรี BKB ไว้ก่อนและสุดท้าย
แล้วโอ้โหโอ้โหเอา ว่ะ
damage DPS
1,200ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวดาฮักครับผมและมี warp ลงมาจากบูสทราเวลครับผมนกตกใส่อัสซัมชันพยายามจะ
คุ้น
burst ให้ได้เอเตอร์ลำนั้นแล้วต้องต่อ
อ้าวอ้าว
CC ให้ดีแต่เจอเลโซเขามีฉาดครับผมลำค้อนสวนวงแตกทันทีแล้วเลือดเขาเติมขึ้นมาจากลูมินาซิตี้กลายเป็นซักซ่าตายแทนและแชคเคิลจับดาฮักอีกหนึ่งคนครับผมและนั่นคือความเถื่อนของดอนเบรกเกอร์ครับ ดอนที่มีลูมินาซิตี้คีนี่
อุ้ย โอ้โหแล้ว sense แบบ
ว้าว
โอ้โห sense เกม
โยนคอนไปแล้วเจอนายซายักมาเฮกซ์จับได้ไปทั้งหมด4ศพต่อเนื่อง
โอ้โห เกินไปคนเนี้ย
คริสตัลลิสวิ่งเข้าไปในพื้นที่ของ tundra แบบไม่แคร์จ่ายแมนต้าไปแล้วซันเรย์เคลียร์แมนต้าไปก่อนแล้วซักซ่า
โอ้ ขอ
ทอสเป็นตัวปลอมครับผมเป็นจังหวะเปิดสวนทันทีแต่กอราดบงนิมบัสแล้วมีทางด้านของชาแมนไปเปิดให้มงให้ไฟนี้ละหายรวดเร็วจากกระดอนทุกคนช่วยตีไข่ไข่แตกครับผมบายที่จะบายได้คริสลิสไปต่อที่ดาฮักดาฮักเมียซัมชันชาร์จแต่ว่าไม่ได้ยิงเลย
โอ้โห ตีใครตีใครตีใคร โอเคครับผม จากน็อตบายมานะครับ
ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวครับผมทางด้านของปั๊ปปี้เองก็มีเพื่อนๆคอยคุ้มกันทุกทิศทุกทางไม่ได้แคร์ทั้งสิ้นจักรยังมีอันตีอยู่นะตรงนี้โดดใส่นายซักซ่ามาอาวาลัน 2และกวาดทางด้านของซุสไปตรงนี้ซุสหลุดตำแหน่งแล้วซุสจะตายแล้วครับนิชายังยื้อได้อีกยังยื้อได้อีกโอเชนพยายามประคองให้แบบสุดใจและโดดนี้ไม่ได้แล้วมี
อ๋อครับผม โอ้โหไม่ตาย
Hand of God ก่อนสุดท้ายนิชาไม่ตายสุดท้ายเหลือเป็นดาฮักและเป็น team wipe triple kill คริสตัลลิสครับผม GG well play
GG ครับผม
40-5 perfect game อีกแล้ว
โอ้โห
ทีม Secret
โอ้โห ปีศาจจัด ภาพไม่เหมือนเกมแรกเลยนะ เกมแรกนี่คือ back and forth มากแต่คือเกมนี้คือเรียกว่าถล่มยับยับครับ
โอ้ปั๊ปปี้เดินมาจับมือก่อนเลยจบเกมปุ๊บนี่เดินไปหาเลโซกันเลย
โอ้โห แต่ว่า เล่นดีมากเล่นดีมากไม่ได้ยินดีต้อนรับ
โอ้โห
เล่นดีมากเพื่อนสุดยอด